สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามาทำเมนูทานกินง่ายๆแต่อร่อยอร่อยนะครับผมก็คือต้มหัวไชเท้ากับซี่โครงหมูนะครับทำทานกับข้าวซดน้ำร้อนๆนะครับ เครื่องปรุงก็มีไม่เยอะนะครับมีไม่มากก็ใช้แต่คนอร์มีกระเทียมแล้วก็มีรากผักชีนะครับ เดี๋ยวเรามาชมขั้นตอน การทำกันนะครับ นะครับน้ำเดือดแล้วก็ใส่รากผักชีกับกระเทียมนะครับ แล้วก็ตามด้วยซี่โครงหมูนะครับ ร้อนๆเลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวรอเดือดสักพักหนึ่งนะครับ นะครับเดือดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราตักฟองทิ้งก่อนนะครับ น้ำก็จะได้ใสๆนะครับ ครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับ นะครับใส่ก้อนคนอร์นะครับ ตามด้วยเกลือครับ ซีอิ๊วขาวหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็หัวไชเท้านะครับที่หั่นแล้วนะครับ เม็ดพริกไทยดำครับ อืม เรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวเรามารอ ให้เดือดก่อนนะครับ แล้วมาชม กันต่อไปนะครับ นะครับ เดือดเสร็จแล้วนะครับ เรามาตักใส่ถ้วยกันเลยนะครับ เราก็ต้มไว้สักพักหนึ่งนะครับให้หัวไชเท้าสุกนะครับ ไม่นานนะครับ เดี๋ยวเราก็มาตักใส่ถ้วยกันเลยนะครับผม เมนูง่ายๆนะครับ ทานได้ทั้งครอบครัวนะครับ เมนูนี้ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องอิ่มสุข Family ด้วยนะครับ สวัสดีครับ